You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับจุด FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับปรบมือฮะโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือเกมที่แบบ ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่านิวคาสเซิลจะถล่ม ขยี้ ทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงได้อย่างย่อยยับ แบบนี้ สื่อแทบทุกสำนัก กูรูทุกคน commentator หลายๆคนมองว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมง ไม่ถึงขั้นแพ้หรอก พวกเขาถือหางปารีสแซงต์แชร์กแมงมากกว่านิวคาสเซิลนะครับ อันแน่นอนเราเข้าใจได้ เพราะว่าปารีสคือทีมใหญ่ เพียบไปด้วยซูเปอร์สตาร์มากมาย แม้ว่าตอนนี้เมสซี่จะไม่อยู่ แต่ก็ยังมีคีเลียนเอ็มบัปเป้ ยังมีอุสมันเดเบเล่ ยังมีมากินยอสยังมีจิจี้ดอนนารุมาและอีกหลายๆคน แต่กลับกลายเป็นว่า นิวคาสเซิลต่างหากนะครับ ที่สอนบอลปารีสแซงต์แชร์กแมงว่าทีมฟุตบอลที่ดี ควรจะเล่นแบบไหน และนิวคาสเซิลเองก็ ชนะและชนะแบบ ไม่มีที่ติ หาข้อติอะไรไม่ได้เลยนะครับ และพวกเขาตอนนี้มี4คะแนนจาก2เกมแรกมีแววนะครับ ที่จะได้ลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ แม้ว่าจะอยู่ใน Group of Death ก็ตามทีนะครับ เดี๋ยวเราจะว่ากันถึงเรื่องราวของนิวคาสเซิลที่ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากเป็นชัยชนะที่ตอกย้ำว่า ในอนาคตข้างหน้านิวคาสเซิลสดใสเหลือเกินนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ต้องบอกว่าในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับเป็น Miracle Night เป็นค่ำคืนอันแสนมหัศจรรย์ของแฟนบอลสาริกาดงทุกหัวระแหงในโลกนี้เลยนะครับเพราะว่า ในเกมนัดที่2ของแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพวกเขาได้กลับมาเตะในบ้าน กลับมาเตะที่เซนต์เจมส์พาร์ค แล้วก็แฟนบอลเข้ามาเต็มความจุนะครับสำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลเพราะว่านี่คือการเตะฟุตบอลยุโรปในบ้านครั้งแรกในรอบ 20 ปี รอคอยมาอย่างยาวนาน แล้วบทสรุปส่งท้ายมัน happy ending มันจบลงด้วยความสมบูรณ์แบบ ทั้งในและก็นอกสนาม มันทำให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยสร้างชื่อ อยู่บนเวทียุโรปได้สำเร็จนะครับ นี่คือเกมที่เรารู้สึกได้เลยว่านิวคาสเซิลเหนือกว่าเปแอสเชแทบจะทุกมิติ สิ่งน่าเกิดขึ้นก็คือเปแอสเชคุณมี นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับ เอาแค่นำโดยคีเลียนเอ็มบัปเป้คนเดียวเนี่ยมูลค่าในเรื่องของค่าตัว มันก็เหนือกว่า 11 ตัวจริงของนิวคาสเซิลแล้วนะครับ นี่ไม่ได้นับรวมถึงพวกอุสมันเดเบเล่ พวกมากินยอสฮัสรัฟฮาคิมี จีจี้โดนารูมา โอ้โหบอกเลยว่ามันในเรื่องของมูลค่าค่าตัวอะไรต่างๆค่าหนุ่มค่าเหนื่อยเนี่ยมันเทียบกันไม่ติดแล้วครับ รวมถึงสถานะของเปแอสเชในวันนี้พวกเขาคือทีมใหญ่พวกเขาคือทีมเต็งในเรื่องของการคว้าแชมป์ยุโรป และรวมไปถึงในเรื่องของ กุนซือด้วยนะครับถ้าเปรียบกันระหว่างกุนซืออย่างลุยส์เอนริเก้ กับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยบอกเลยว่าลุยส์เอนริเก้นี่คือแบบ คือมันเหนือกว่าในเรื่องของชื่อชั้นและก็ความโด่งดังอะไรต่างๆแต่กลับกลายเป็นว่าพอมาขยำรวมกัน นิวคาสเซิลดันกลายเป็นทีมที่ดีกว่าครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่เราได้เห็นนี่มันชัดมากว่า เปแอสเชเนี่ยเต็มไปด้วยข้อบกพร่องเยอะแยะมากมายครับ เกมการป้องกัน บอกเลยว่าผมประหลาดใจมาก ทำไมรูรั่วเยอะเหลือเกิน นะครับกองหลังเนี่ยเปื่อยยุ่ยมากเป็นกระดาษทิชชู่เปียกน้ำอ่ะคือจิ้มไปตรงไหนก็โอ้โหพรวดขึ้นไปเลยนะครับกองกลางก็เช่นกันกองกลางของเปแอสเชไม่ได้มีความเหนียวแน่นไม่ได้มีความแข็งแกร่ง ปล่อยให้คู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยวิ่งผ่านแบบสบายๆกองกลางของเปแอสเชแบบเป็นกรวยตั้งไว้เฉยๆอ่ะ แล้วนักเตะนิวคาสเซิลก็คือวิ่งไปวิ่งมาแบบฉิวๆอ่ะไม่มีปัญหาเลยเซนเตอร์แบ็กควรจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมีความหนักหน่วงในตัวเองก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่แบบหละหลวม กองหน้าต่างคนต่างเล่นน้อยครั้งมากที่เราจะได้เห็นในเรื่องของการประสานงานที่ยอดเยี่ยม ทีมเวิร์ก ผ่าน 1 2 3 4 ต่อด้วย 5 6 7 8 มันน้อยครั้งมากสำหรับทีมทีมนี้ แบบแผนอะไรต่างๆนานาเอาตรงๆคนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุดครับคือลุยส์เอนริเก้ ที่เขาเลือกระบบ 4-2-4 เข้ามาสู้กับทางด้านของนิวคาสเซิล 4-2-4 ความต้องการของลุยส์เอนริเก้ก็คือการ ใช้ผู้เล่นตัวรุกกดดันแนวรับของ นิวคาสเซิลให้มากที่สุด บางครั้งมันได้ผลนะครับแต่ในขณะเดียวกันบางครั้งมันก็ไม่ได้ผลถ้าหากว่ากองกลางคุณ control เกมไม่ได้ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นกองกลางของเปเชคือแบบ ใช้ไม่ได้เลย กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลดูดีกว่าเยอะมากครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ของเปเชนะ บอกเลยว่า เปเชก็ได้เป็นแค่ขาประจำเวทียุโรป เสียเงินเป็นล้าน แต่ไม่ได้จับหู trophy นะครับเพราะว่าพวกคุณยังไม่ได้แข็งแกร่งพอแต่ก็ยังมีเวลาในการที่จะปรับปรุงตัวซึ่งก็ขึ้นอยู่กับหลุยส์เอนริเก้แหละครับในการที่จะ แก้ไขสถานการณ์ตรงนี้อย่างไร แต่ในขณะเดียวกันครับ ทีมที่เหมาะสมสำหรับการเป็นผู้ชนะมากที่สุดคือนิวคาสเซิลเนี่ยแหละนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวครับโอ้โหบอกเลยดีมาก ดีตรงไหนครับดีทุกตรง นิวคาสเซิลในค่ำคืนที่เจอกับเปเช่ครับ พวกเขาไม่ได้มีความเกรงกลัวทีมใหญ่อย่างเปเช่เลย มีหนำซ้ำ นิวคาสเซิลต่างหากนะครับที่แสดงออกส่งสัญญาณให้ทุกคนได้รู้ว่า นิวคาสเซิลตอนนี้ พวกเขา ตัวใหญ่แล้ว เป็นนิวคาสเซิลที่ไม่ได้กลัว เกมแรกที่ไปเยือนเอซีมิลาน แล้วเสมอเกือบจะแพ้เกมนัดนั้นเนี่ยโอ้โหโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับ ประมาณว่าเฮ้ยถ้าเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบปอดแหกแบบนั้นไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสการทำประตูเลยเนี่ย ปล่อยให้พวกเชลซีสเปอร์เนี่ยไปไม่ดีกว่าเหรอมันมีครับในโลกโซเชียล แต่ในเกมนัดที่2ครับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังสำคัญมากๆเป็นคนที่ใช้คำพูดประโยคคอยกระตุ้นปลุกเร้าลูกทีมตัวเองว่า มาถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องไปกลัวใคร นิวคาสเซิลมีดีพอที่จะชนะทุกทีม แล้วในสิ่งที่นักเตะนิวคาสเซิลทุกคนพยายามแสดงออกมาในสนามครับ มันคือความกล้าหาญมาก มันคือการเล่นที่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันและ เชื่อมั่นในทุกๆคน การเล่นของนิวคาสเซิลต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเล่นที่บางทีมอาจจะไม่ได้กล้าถึงเพียงนี้ เป็นการเล่นขึ้น pressing สูงถึงหน้าเขตโทษของคู่แข่งครับ นิวคาสเซิลทำแบบนี้แทบจะทั้งเกม นิวคาสเซิลกล้าเล่นมากครับเพราะอย่าลืมนะถ้าเล่นแบบนี้แล้วกองกลางคุณไม่แข็ง คุณพังได้ คุณโดนลงโทษได้ทันที ถ้าหากฝั่งตรงข้ามสามารถแก้ pressing ได้แล้วใช้พื้นที่ตรงกลางสนามอย่างเป็นประโยชน์ แต่นิวคาสเซิลกล้าหาญกล้าเล่น แล้วก็ได้รางวัล ตอบแทนครับ นิวคาสเซิลเสี่ยงสูงครับแต่ก็ได้เดิมพันสูง เพราะนักเตะทุกคนรู้หน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง ต้องวิ่งแบบไหนเคลื่อนที่ยังไงและจะต้องทำอย่างไรเพื่อกดดันคู่แข่งให้ก่อความผิดพลาด สาริกาดงทุกคนครับเล่นได้อย่างดุดันเกรี้ยวกราด และพยายามกดดันคู่แข่งแบบสุดชีวิตเอาทุกจังหวะ และเมื่อความผิดพลาดมาถึง กองอยู่ตรงหน้าเนี่ย นักเตะนิวคาสเซิลทุกคนหาประโยชน์จากความผิดพลาดนั้นเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้สำเร็จแล้วสามารถทำแบบนั้นยืนระยะแบบนั้นตลอดทั้งเกม แล้วในทุกประตู ที่นิวคาสเซิลทำได้ ไม่ว่าจะเป็นจากการยิงของมิเกล อัลมิรอนที่อย่างชาญฉลาด รวมถึงการโหม่งของแดนเบิร์น การยิงสุดสวยของฟาเบียงแชร์ มันมาจากความพยายาม มันมาจากการเล่น เพื่อทีม มันมาจากทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม คุณลองคิดดูครับนักเตะของนิวคาสเซิลทั้งทีม ทำหน้าที่ในบทบาทของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างนิกโป๊ปครับ เขาสามารถปัดป้องลูกยิงอันตรายของนักเตะเปเชได้หลายครั้งนะครับ คีแรนชิปเปีย ก็เป็นบทบาทผู้นำที่อย่างยอดเยี่ยม และเล่นเกมรับได้ดี แม้กระทั่งจามาลลาเซล ที่หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนของแผงรับ เพราะว่าเขาต้องมาทำหน้าที่แทนสเวนบอตแมน แต่เมื่อเขาได้รับโอกาส เอ็ดดี้ฮาวเชื่อมั่นและก็มั่นใจ บอกนักเตะคนนี้ว่าลุยไปเลยไม่ต้องกลัวใคร และเกมนัดล่าสุดเขาสามารถเก็บเรนเอ็มบัปเป้ใส่กระเป๋าได้สำเร็จนะครับ แทบจะมีข้อผิดพลาดเลย แดนกลางวิ่งเป็นม้าทุกคน วิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะ ทำให้แดนกลางของเปเช ตั้งเกมกันไม่ค่อยได้ รวมถึงกองหน้า อย่างอีซักอัลมิรอน แอนโทนีกอร์ดอน โอ้โหทำหน้าที่กันหนักมากนะครับ วิ่งกันทุกพื้นที่ของสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยผมบอกแล้วว่าไอเด็กคนนี้เก่ง เด็กคนนี้ถ้าอยู่ในมือกุนซือที่ปลอดภัย เขาจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วในวันนี้เขาอยู่ในมือของเอ็ดดี้ฮาว รู้จักวิธีในการใช้งานนักเตะคนนี้ที่ พลังงานล้นเหลือมากครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้แอนโทนีกอร์ดอนกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญมากๆในการเล่นเกม pressing จากแดนบน รวมถึงนักเตะอย่างอีซัก อามิรอนที่วิ่งกันอย่างไม่มีหมด ถึงตรงนี้นะครับ เอาจริงๆนิวคาสเซิลอาจจะยังไม่ถึงขั้นการที่จะเป็นเต็งแชมป์รายการนี้หรอกครับแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดี รวมถึงการบ่งบอกได้ว่า นิวคาสเซิลทีมนี้เป็นทีมแห่ง อนาคต รออีก 2-3 ปีบ่มเพาะ ประสบการณ์กระดูกบนเวทีนี้มันก็ไม่แน่นะครับที่เราอาจจะได้เห็นนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมแชมป์ ยุโรปใบใหญ่ก็ได้ แต่ที่แน่ๆนิวคาสเซิลอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง พวกเขามีบุคลากรที่ยอดเยี่ยม ทางเบื้องบนที่ support สนับสนุนอย่างดีที่สุด เอ็ดดี้ฮาวทีมงานสตาฟโค้ช ทำงานกันอย่างพร้อมเพรียงเข้าขารู้ใจเป็นในทิศทางเดียวกัน ถ่ายทอดมาถึงตัวนักเตะกลุ่มนี้ ที่เล่นได้ตามเป้า เล่นได้ตามแท็กติก สอดคล้องกับแนวทางของโค้ช แล้วเกมเหย้าของนิวคาสเซิลไม่ว่าจะเป็นการเล่นในลีกหรือฟุตบอลถ้วยคือ key สำคัญ จากผู้เล่นคนที่ 12 ที่ชื่อว่าทูนอาร์มี่ มันเลยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างทุกปัจจัยและองค์ประกอบรอบด้าน นิวคาสเซิลดูดีมากนะครับคือถ้าเล่นอย่างในเกมที่เอาชนะเปแอสเชเนี่ย บอกเลยว่านิวคาสเซิลเจอทีมไหนก็ได้นะครับพวกเขาไม่กลัวใครหรอก น่าสนใจมากนะครับในเส้นทางต่อไปของนิวคาสเซิลว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.